การสื่อสารพูดคุยกับผู้ปกครองมีความจำเป็นมากค่ะ เพราะเป็นการถ่ายทอดข้อมูลให้ผู้ปกครองได้ทราบ ซึ่งควรเป็นเรื่องที่ไม่ส่งผลเสียต่อตัวครูและเด็กผู้ปกครองค่ะ ควรมีการคิดการไตร่ตรองให้ดีก่อนถ่ายทอดออกไปค่ะ ผู้ปกครองมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาเด็ก เพราะเป็นผู้ที่ใกล้ชิดเด็กมากที่สุด ถ้าผู้ปกครองมีการปลูกฝังในเรื่องที่เหมาะสม มีการเตรียมความพร้อม ที่จะพัฒนาเด็กและพัฒนาร่วมกับคุณครู ก็จะทำให้เด็กมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยค่ะ สำหรับไลน์กลุ่มระดับชั้นปฐมวัยนะคะ ก็คือยังไม่มีค่ะ สำหรับไลน์ห้องนะคะ ก็คือมีค่ะ ซึ่งมีไว้สื่อสารในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ให้ผู้ปกครองได้ทราบ ผ่านรูปภาพ สื่อวิดีโอต่างๆ และบอกข่าวสารที่สำคัญต่อตัวเด็กและผู้ปกครองค่ะ การสื่อสารกับผู้ปกครองผ่านสังคมออนไลน์ มีข้อควรระวังในเรื่องของข้อความ รูปภาพ สื่อวิดีโอที่ส่งไปหาผู้ปกครองค่ะ เรื่องที่สื่อสารเป็นกลุ่มได้ ก็คือการบอกให้ผู้ปกครองทราบเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมค่ะ และเรื่องที่สื่อสารเป็นรายบุคคลนะคะ ก็คือเรื่องส่วนตัวของเด็ก เช่น ของใช้ส่วนตัว พฤติกรรมของเด็ก การเจ็บป่วยค่ะ ในส่วนของการสร้างข้อตกลงหรือกติกาในไลน์ห้องนะคะ สำหรับห้องอนุบาล สามทับสอง นะคะ คุณครูไม่ได้สร้างไว้ค่ะ แต่จะใช้ภาษาที่เหมาะสมทุกครั้ง ก่อนสื่อสารค่ะ ข้อคำนึงในการเลือกภาพนะคะ ภาพนั้นจะต้องเป็นภาพที่เหมาะสม อย่างเช่น ตัวเด็กเป็นอย่างไร เขาทำกิจกรรมอะไร และไม่ส่งภาพที่เด็กแต่งกายไม่เรียบร้อยค่ะ เป็นภาพที่น่ารักค่ะ ส่วนข้อความนะคะ เป็นคำที่ไพเราะ เข้าใจง่าย ไม่ส่งผลเสียต่อบุคคลอื่นค่ะ ภาพที่ส่งผลเสียสำหรับคุณครูคือภาพที่ละเมิดสิทธิเด็กค่ะ ภาพโป๊เปลือย ภาพเด็กตีกันทำร้ายเพื่อน ภาพพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเด็กค่ะ ในไลน์กลุ่มห้องอนุบาล สามทับสอง นะคะ ก็คือยังไม่ประสบปัญหาค่ะ สำหรับการสื่อสารหรือเรื่องใดๆค่ะ โรงเรียนเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในรูปแบบของผู้สนับสนุนค่ะ และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่สายชั้นและโรงเรียนจัดขึ้น เช่น งานกีฬาสี วันคริสต์มาสค่ะ การพูดคุยกับผู้ปกครองโดยตรงค่ะ เป็นการสื่อสารที่ประสบผลสำเร็จที่สุดค่ะ ปัญหาที่เกิดความขัดแย้งนะคะ ก็คือเรื่องพฤติกรรมของเด็กทะเลาะกันและการบ้านของเด็กค่ะ กรณีที่ครูคัดกรองเด็กแล้วพบว่าเด็กเข้าข่ายเป็นเด็กพิเศษ ครูจะสื่อสารด้วยการบอกพฤติกรรมกับผู้ปกครองตลอดค่ะ แต่จะไม่ไปตัดสินว่าเขาเป็นเด็กพิเศษ โดยคุณครูจะแนะนำให้ไปเช็คพัฒนาการกับทางโรงพยาบาลหรือผู้เชี่ยวชาญค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เราควรที่จะค่อยเป็นค่อยไป และอย่าไปใช้คำพูดที่รุนแรงและไม่เหมาะสมกับผู้ปกครองค่ะ ข้อคิดเตือนใจนะคะก็คือ จงเป็นคุณครูที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เข้าถึงง่าย ทักทายผู้ปกครอง ทำตัวเป็นกลาง และยึดเด็กเป็นสำคัญ คอยพัฒนาเด็กคอยใส่ใจเด็กตลอดเวลาค่ะ